นะอย่างคิวบาเนี่ยก็ก็ถือว่าในแง่ของความเป็นอยู่อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังดีกว่า นะครับถึงแม้ว่าประเทศชาติจะยังยากจนอยู่เนี่ยแต่ว่าการกดขี่ประชาชนมันก็อาจจะยังไม่ไม่ถึงขั้นที่ลุกฮือขึ้นมานะครับ เอาเป็นว่าบางประเทศก็ดีกว่าหลายประเทศแต่ว่าที่ประเทศใหญ่ๆที่มองเนี่ยนะครับ โดยนโยบายโดยสภาพที่มันเกิดความขัดแย้งกันเนี่ยประเทศคอมมิวนิสต์คือประเทศที่มีการกดขี่ประชาชนอ้างว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ มีการกดขี่เหยียบย่ำประชาชนในลักษณะโดยเฉพาะในเรื่องเสรีภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มาก แล้วก็กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีเจ้านะล้าหลังแบบไทยเราแล้วก็จริงๆเป็นระบบศักดินาซึ่งยังเหลืออยู่นะครับหลงยุคนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะ ปลอมตัวออกมานะครับแปลงตัวออกมาแปลงเอ่อแปลงร่างลงมาเนี่ยเอาเรียกว่าอวตารมานะเปลี่ยนไปเป็นศักดินา นะครับแล้วก็เป็นทุนผูกขาดนะครับแล้วก็รวบอำนาจนะครับแล้วอย่างไทยเรานี่คลาสสิกมาก สร้างองค์อำนาจนะครับรวมศูนย์ที่กษัตริย์แล้วก็ให้มีกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยมาร่วมไม้ร่วมมือกันจัดการอำนาจเหมือนกับการจัดการยาเสพติดนะครับมีครบวงจรก็ได้ดังใจแล้วยังขยายเครือข่ายออกไปถึงระดับนอกประเทศด้วยนะครับ อ่าแต่ว่าจะขายอุดมการณ์ว่าประเทศเนี่ยจะต้องมีระบบกษัตริย์ต้องสถานาสถาปนากษัตริย์หาคนที่มีความนะครับวิเศษวิโสขึ้นมาเป็นผู้นำการปกครองประเทศนะครับเหมือนประเทศไทยนะเอาไปขายที่ไหนก็คงจะมีคนหัวเราะนะครับมีแต่คนหัวเราะและแบบที่สามก็คือเนี่ยเผด็จการทหารนะครับซึ่งของไทยเรานี่คลาสสิกมากเผด็จการทหารนั้นนะครับฝังรูปฝังร่างเป็นมาเฟียมาตลอดแล้วก็ชูกษัตริย์แล้วกษัตริย์ก็ได้ประโยชน์จากอำนาจทหารเพราะถึงเวลาที่สุดมาแล้วใช้ทหารก็สยบอะไรได้หมด นะครับไปบังคับไปขู่แล้วก็สามารถจะยึดอำนาจนิติบัญญัตินะครับบริหารตุลาการมาได้โดยง่ายนะครับถ้าเรียกว่าแทบจะไม่มีการต่อต้านนะให้ปรากฏชัดเจนนะครับด้วย ความคลาสสิก <coughs> เอาละ เพราะฉะนั้น นี่ก็ถือถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ที่ถือว่าทันสมัยทีเดียวนะครับสำหรับการประกาศจุดยืนเล็กๆของ เลขาธิการองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ เอาละแต่สิ่งที่ต้องทำกันต่อไปนั้นนะครับในเมื่อสิ่งนี้เป็นสิ่งล้ำค่าจะทำอย่างไรต่อไปอันนั้นก็เป็นสิ่งที่พี่น้องสามารถจะตั้งคำถามได้นะครับ อันนี้มันเป็นเอกสารที่นะแสดงความเห็นใจแล้วก็ชื่นชมและให้กำลังใจนะครับก็ต้องรู้ว่า วัตถุประสงค์เนี่ยถ้าเขาจะทำแค่นี้ก็จะไปอ่านแล้วตีความให้มันเกินเลยกว่านี้ว่านี่เป็นการประกาศจุดยืนทั้งหมดนี่ก็ถือว่าหน่อมแนมไปนะครับ ก็ต้องดูว่าเขาเขียนนั้นมันมันเป็นการสรุปรวม เจตจำนงทั้งหมดของเขาหรือไม่นะครับ ชิ้นที่เราอ่านอยู่นั้นวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับมันครอบคลุมแค่ไหนนะครับ องค์การเสรีไทยขอเรียกร้องให้รัฐบาล องค์การประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนทั่วโลกได้ส่งกำลังใจให้ชาวฮ่องกง ส่งกำลังใจนะครับให้ได้ส่งกำลังใจนะครับ พร้อมร่วมมือกันกดดันนะครับอันที่สองคือกดดันให้ทางการจีนหยุดการปราบปรามนักศึกษาและประชาชนผู้เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งในฮ่องกง แล้วก็ปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมนะครับก็เนี่ยเป็น ประมาณที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเรานี่แหละครับนี่แหละ นะครับ ก็คือกดดันนะครับทางการจีน แล้วก็กดดันให้ทำอะไรนะครับหยุดการปราบปรามสองอย่างนะครับหนึ่งคือหยุดการปราบปรามแล้วก็สองก็คือนะครับ ให้ปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมคุมขังโดยทันทีแล้วก็คืนสามก็คือคืนประชาธิปไตยให้ประชาชนนี่ก็เป็นสิ่งที่นะมีการเรียกร้องกันสำหรับกรณีของประเทศไทย นะครับ ก็ถือว่าเป็นการนะครับ จะบอกว่านะครับก็คือต้องต้อง แสดงตัวต่อชาวโลกเนี่ยนะครับเป็นจุดยืนตรงนี้ ซึ่งเป็นจุดยืนที่ก็ถือว่านะครับแม้จะไม่มีความลึกซึ้งอะไรมากมายนะแต่ว่าเป็นจุดยืนที่ทันสมัยแล้วก็ ถ้ามองในแง่ว่ามันลึกมากในเพราะมันเป็นกรอบสูงสุดว่าประชาชนเนี่ยเขาต้องการประชาธิปไตย นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะต้องมาถือหลักของประชาธิปไตยซึ่งมันเป็นกระแสของโลกไปแล้วเนี่ยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ มุมมองที่ไม่ไม่ไม่ได้ธรรมดานะครับแล้วก็พูดที่ไหนก็ถูกที่นั่น นะครับ แต่สามส่วนเนี่ยนะครับหยุดการปราบปรามนะ ผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยและปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมคุมขังทันทีแล้วก็คืนประชาธิปไตยให้ประชาชนโดยเร็วเนี่ย นะครับที่นั่นก็คงคืนให้ลักษณะที่ให้มีการ จัดการเลือกตั้งนะครับ ผู้นำ ตัวแทนผู้ที่จะไปบริหารฮ่องกงนะครับหมู่เกาะฮ่องกงซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้กลายเป็นประเทศแล้วเพราะเป็นประเทศเป็นประเทศจีนนะครับเป็น ส่วนหนึ่งของประเทศจีนไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่อง นะครับ ถือว่า บางคนอาจจะตั้งคำถามว่า เฮ้ยไปเกี่ยวอะไรกับประเทศจีนจะไปยืนเวทีโลกเนี่ยไปเป็นศัตรูกับใครเลือกข้างเลือกนะฝั่งเป็นศัตรูกับนะประเทศจีนเลยเหรออะไรเงี้ยนะครับ ก็แต่ผมมองว่านะครับ ในส่วนของอุดมการณ์ประชาธิปไตยเนี่ย เสรีไทยยืนจุดนี้ถูกต้องแล้วนะครับ จุดยืนของการที่จะบอกว่ามันต้องสร้างประชาธิปไตยต้องเป็นประชาธิปไตย นะครับไม่ว่าจะนะอยู่ในกรอบไหนก็แล้วแต่สิทธิของมนุษย์ในการที่จะ เคลื่อนไหวทางการเมืองนั่นเป็นสิทธิมนุษยชนพื้นฐานนะครับ แล้วก็เรื่องการจับกุมคุมขังนั้นถ้าเป็นนักโทษการเมืองคนที่ต่อสู้ทางการเมืองต้องปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ หรือถ้าเห็นว่าทำผิดกฎหมายอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ต้องปล่อยให้ออกมามีการต่อสู้กันประกันตัวต่อสู้กันตามหลักนะตามหลักสิทธิมนุษยชนพื้นฐาน นะครับเป็นหลักสากลที่ต้องนับถือกันทั่วประเทศ แล้วก็คืนประชาธิปไตยให้ประชาชนอันนี้เป็นคำกว้างๆนะครับซึ่งก็คงจะต้อง นะต้องไปดูว่าคืนยังไงทำยังไงเพราะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย นะครับ ทั้งประเทศนั่นก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนจีนถือว่าเป็นเจ้าของเกาะนี้นะครับนี่เรื่องของฮ่องกงนี่น่าจะต้อง ขยายตัวไปอีกนานแสนนานนะครับเพราะว่าจิตวิญญาณของคนฮ่องกงนะผมเชื่อว่าถึงจะมีเชื้อสายผูกพันกับทางจีนแผ่นดินใหญ่ก็ตามเนี่ยแต่เขาก็ได้มีนะการสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็วิถีชีวิตนะครับซึ่งได้อยู่ภายใต้การปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ย นะครับมันคงยากที่จะต้องให้ไปได้รับการ อ่านะกดขี่หรือว่า ยอมรับในสิ่งที่จีนแผ่นดินใหญ่นั้น โยนมาให้นะครับ ก็ คงจะต้องเป็นเรื่องที่จับหูจับตากันต่อไปนะครับ ถือว่างานนี้นะครับเสรีไทยนะครับ ก็เป็นเป็นโอกาสสำคัญนะครับในการที่จะนะครับแสดงตัวให้เพื่อนบ้านได้เห็นว่านี่แหละเนี่ยประเทศไทยก็กำลังสู้นะ แล้วกระแสทั้งหมดนี่พวกเรานี่อยู่ในกระแสเดียวกันทั้งนั้น ก็เป็นการหาเพื่อนที่ดีนะครับเป็นการประกาศเล็กๆจุดเล็กๆนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องต่อสู้เนี่ยประเทศไทยเราในปัญหาหนักกว่าฮ่องกงเยอะครับ หนักกว่าฮ่องกงเยอะครับ ผมเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยแค่การให้มีการเลือกตั้งอะไรทั้งหลายเนี่ย คงจะไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าผลประโยชน์เนี่ยจีนแผ่นดินใหญ่เขาได้ผลประโยชน์เต็มที่ไหมในส่วนการให้เป็นรัฐที่มีการ การปกครองแบบพิเศษเนี่ย ก็คงจะต้องดำเนินต่อไป นะครับ เขาคงไม่มามาตัดแล้วทำให้เกิดสงครามแต่ไม่แน่นะครับถ้าเกิดขยายตัวไปเนี่ยแล้วก็ฮ่องกงขอแยกตัวเป็นอิสระนี่ก็สนุกโลกวุ่นวายแน่ครับเพราะจีนนี่ยอมใครที่ไหนนะครับ นะก็ ตรงนี้ก็มีภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีครับอันนี้ไม่ทราบว่าได้ส่งไป ให้ทาง ตัวแทนนะครับ ของรัฐหรือว่าส่งไปทำสื่อที่เป็น ที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งของประเทศฮ่องกงแล้วก็ในย่านเอเชียหรือไม่นะครับที่จริงควรจะทำนะครับ นะโอเค ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับเสรีไทยก็พยายามทำนะครับ ทำได้น้อยในช่วงนี้ก็เอาอย่างนี้ก่อนนะแต่ในส่วนที่ นะครับเป็นกระแสระดับโลกนั้นก็เป็นสิ่งที่เสรีไทยซึ่งมาอยู่ต่างประเทศนี่ก็น่าจะต้องได้แสดงบทบาทตรงนั้นนะครับ ให้มัน เต็มที่เพราะแนวรบมันก็มีหลายแนวรบนะครับคนที่อยู่ในขบวนเสรีไทยระดับต้นๆเท่าที่เห็นก็ เดินทางกลับประเทศไทยไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยจุดที่คุณจะต้องต่อสู้ก็คือจุดต่างประเทศ ส่วนในประเทศนั้นก็คงจะต้องเป็นกลุ่มที่เขาสามารถจะไปวางแผนแล้วก็นะ ดึงตัวเองเข้าไปต่อสู้ในต่างประเทศก็คงต้องต้องเข้าใจในบทบาทที่มัน ถูกบังคับด้วยนะข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมมองและให้กำลังใจทุกท่านนะครับแล้วก็เชื่อว่านะครับในเดือน ตุลาคมเนี่ยจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น จากหลายๆฝ่ายนะครับแม้กระทั่งขบวนที่วันนี้นะครับหลังจากที่ รอคอยเสรีไทยมา สองสาม เดือนแล้วเนี่ย ก็ได้มีพี่น้องที่นะครับ ลุกขึ้นมาเลยแล้วก็บอกว่าเรานี่แหละนะครับจะเป็นกลุ่มที่ดำเนินการเคลื่อนไหวต่างๆซึ่งมันมีจดหมายมันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำต้องส่ง นะครับนี่ผมก็ได้รับการร้องขอจากพี่น้องให้ช่วยร่างจดหมายให้หน่อยนะครับเพราะทนไม่ได้แล้วกับไอ้สภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับจะต้อง ไปร้องเรียนนะที่ต่างๆ ก็ผมก็รับปากแต่ว่าเนี่ยเพิ่งตื่นมาเมื่อกี้นะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับที่อเมริกา นะครับก็ เลยยังไม่ไม่มีเวลาร่างให้เมื่อคืนก็กลับมาดึกนะครับแล้วก็จัดรายการคุณอาคม ก็จนเลยประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับถึงจะมีได้ไปหลับไปนอน ครับ ก็ พี่น้องครับวันนี้นะครับฝั่งตรงข้ามเขาจะเข้ามา ปฏิบัติการ ไอ โอ นะครับปั่นป่วนทาง ปล่อยข่าวลือสร้างกระแสนู่นนั่นนี่ทำลายพวกเราหรือว่าจะยัดเยียดนะไอ้ความจงรักภักดีให้เราเขวนะครับอะไรต่างๆมีมาหลายประเภทแล้วครับ แล้วก็มาล้วงความลับมั่งหรือดีไม่ดีก็หาทางปิดปากเราด้วยการปิดเว็บเพจปิดอะไรทั้งหลาย ครับให้มันทำครับมันทำแน่แต่ว่าให้เรารู้เอาไว้ว่าวันนี้เขากำลังบ่อนซึมเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเอายังไงเราจะมานั่ง อ่านะ ช่วยศัตรูทำลายสร้างความอ่อนแอให้กับพวกเราซึ่งต้องถือว่าเป็นขบวนถ้าเข้าใจการต่อสู้ต้องมองว่าเป็นขบวนแต่ในขบวนนี้มันมีทั้งหน่อมแนมสุดๆมีทั้งขี้กลัวสุดๆมีทั้งตอแหลสุดๆมีทั้งสู้แบบอยู่หลังตู้เย็นมีทั้งแบบเฮไหนเฮนั่นแต่ว่านะครับช่วยสลึงหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าประเภท เกาะกระแสเลยหรือว่าพวกที่สู้นะครับอย่างเต็มที่ นะครับพวกที่สู้แต่ว่าก็ไม่สามารถจะนำได้ แล้วก็พวกที่จำเป็นจะต้องเป็นระดับแกนนำและอยู่ในที่ต่างๆหลากหลายไปหมดครับถ้าเข้าใจคำว่า องค์การเข้าใจคำว่าขบวนการ ก็คงจะไม่ไปนะพุ่งเป้าไปโจมตีหรือไปคาดหวังที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจนเกิน นะความเป็นจริง นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนะครับสังคมมีสิทธิ์ตั้งคำถามนะครับก็จะตั้งไปหรือผมเองก็จะช่วยตั้งคำถามด้วยว่าคนที่เกี่ยวข้องกับอำนาจและผลประโยชน์นั้นนะ ถึงเวลาที่ประเทศชาติจะต้องสู้เพื่อประชาธิปไตย คุณทำอะไรอยู่ นะครับและคุณจะทำอะไรต่อ ถึงวันเวลาที่ ฟ้าเปลี่ยนสีขึ้นมาเมื่อไหร่นะนะครับบวกลบกลบหนี้บวกลบคูณหารแล้วนะครับกรรมมันมีผลแห่งกรรมเสมอถ้าคุณสู้เพื่อประชาธิปไตยวันที่ประชาธิปไตยเบ่งบานเออเบ่งบานนะครับคุณก็ควรสมควรจะได้รับ นะครับ ความสุขชื่นและผลประโยชน์จากมัน แต่ถ้านะครับไม่ยอมลงทุนแล้วก็หวังจะมารวบอำนาจในจังหวะที่ประชาชนชนะ เราบันทึกชื่อนามสกุลตระกูลของพวกคุณและพฤติกรรมของคุณไว้ในบัญชีของหัวใจประชาชนแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับนี่ใช้เวลายาวกว่าปกตินิดหน่อยนะครับที่จริงเนี่ย จะวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ก็นะครับคงประมาณแค่สักสิบนาทีไม่เกินนั้นแต่ว่ามีเรื่องอื่นๆที่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็นะครับสื่อสารกับพี่น้องนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ส่งกันต่อไปนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เอาสาระอะไรมายิ่งใหญ่นักแต่ว่าก็ หวังว่านะครับจะ จะจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ้างให้พี่น้องได้คิดได้มองอะไรนะครับ แล้วก็ยังไม่ลืมจิตสำนึกของการจะต้องต่อสู้แล้วก็ความจำเป็นในการที่จะต้อง เข้าใจขบวนของพวกเราแล้วก็ช่วยกันรักษากำลังใจซึ่งกันและกันเอาไว้ วิพากษ์วิจารณ์กันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ด้วยความหวังดีนะครับแล้วก็สิ่งไหนที่ตัวเองทำได้ต้องทำนะครับต้องทำวันนี้จะไปหวังคนนู้นคนนี้แล้วก็ไล่ชี้นิ้วด่าคนนั้นคนนี้นะครับหมิ่นคนนั้นคนนี้ว่ามึงทำไม่ได้มึงแย่มึงเละอะไรเงี้ยก็ ก็นะครับ มันไม่ไม่เป็นประโยชน์นะครับมีแต่จะสร้างศัตรูนะครับคนฟังเนี่ย นะครับก็ควรจะให้คนฟังได้รู้ว่าเราพูดด้วยความเป็นธรรมนั่นหนึ่งสองเราพูดบนพื้นฐานความรู้จริงสองนะครับแล้วก็สามเนี่ยเราพูดด้วยเจตนารมณ์ที่ดีโดยการรักษาน้ำจิตน้ำใจกันแล้วก็มีเหตุมีผลในลักษณะที่นะครับ ฟังแล้วมันลื่นหูแล้วก็อยากจะนำไปคิดพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงโดยที่ไม่เสียมิตรภาพ ก็นะครับแต่ว่านี่ก็เป็นแค่ความเห็นของผมนะครับทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะคิดจะทำตามแบบที่ท่านคิดท่านทำแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องคนที่รับสารนะครับก็จะเป็นผู้ตัดสินเองว่า นะครับ เขาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรอย่างไรนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับ